จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก ในพื้นที่ แปด จังหวัด ได้แก่ นครศรีธรรมราช ตรัง สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส มีพื้นที่ได้รับความเสียหายทั้งหมด เจ็ดสิบแปด อำเภอ ห้าร้อยสิบห้า ตำบล สามพันห้าร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้า คน และมีผู้เสียชีวิต เก้า ราย กระทรวงแรงงาน โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน มีความห่วงใยความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ จึงได้สั่งการให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน หรือห้าเสือแรงงานในพื้นที่ บูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นการเร่งด่วน ทั้งสนับสนุนสิ่งของ เช่น อาหารน้ำดื่ม ถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค ของใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมสนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่ร่วมกับทางจังหวัด รวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง จากความห่วงใยดังกล่าว นายบุญส่งทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงาน ได้สั่งการให้ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ที่กำกับดูแลพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ที่ได้รับผลกระทบ เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งให้สั่งการหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน หรือห้าเสือแรงงานในพื้นที่ เตรียมจัดถุงยังชีพพร้อมลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย เบื้องต้น เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพแล้วจำนวน ห้าร้อยสี่สิบ ถุง คิดเป็นเงินมูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท นอกจากนั้นได้มอบเงินเพื่อช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่พี่น้องครอบครัวแรงงาน และเครือข่ายด้านแรงงาน ได้แก่ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในสังกัด บัณฑิตแรงงาน อาสาสมัครแรงงานที่ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ดังนี้ จังหวัดสงขลา จำนวน สามสิบแปด ราย เป็นเงิน หกหมื่นเก้าพัน บาท จังหวัดปัตตานี ยี่สิบเอ็ด ราย เป็นเงิน ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดยะลา จำนวน สี่สิบหก ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และจังหวัดนราธิวาส จำนวน หกสิบสี่ ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท สรุปรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย เป็นเงินมูลค่ารวมทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้กระทรวงแรงงานอยู่ระหว่างจัดสรรเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ให้กับพี่น้องครอบครัวแรงงานจังหวัดอื่นๆ ที่ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในระยะต่อไป กระทรวงแรงงานได้ดำเนินการภายใต้มาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยใน สาม ระยะดังนี้ ก่อนเกิดภัยได้มีการประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และการเตรียมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ระหว่างเกิดภัย เช่น ได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการติดตามสถานการณ์ และให้ความช่วยเหลือเพื่อสำรวจความเสียหายและความต้องการความช่วยเหลือ สนับสนุนกำลังเจ้าหน้าที่ การลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ การมอบเงินช่วยเหลือต่างๆ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจเบื้องต้น ระยะการฟื้นฟูภายหลังน้ำลด เพื่อให้ประชาชนสามารถกลับมาประกอบอาชีพได้โดยเร็วที่สุด โดยขอรับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพ ระดมทีมช่างฝีมือเพื่อให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าภายในบ้าน พาหนะ เครื่องจักรกลทางการเกษตร และซ่อมบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากการถูกน้ำท่วม การให้กู้ยืมเงินจากกองทุน การจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนกรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย การจัดกิจกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ เพื่อให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไป กระทรวงแรงงานพร้อมให้การดูแลช่วยเหลือ และยืนหยัดอยู่เคียงข้างประชาชนทุกคน เพราะเราคือครอบครัวแรงงาน